นี่คือเงินทั้งหมดที่อยู่ในกระปุกนี้ นี่ แบงค์5 3ใบ 15 ยูโร 28
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา
แฟนไปส่งแล้วรอบหนึ่งนะคะ
มิตรภาพริมทาง
นี่คือของที่เหลือของเราค่ะก็นี่อีกนี่คือแฟนใส่ไว้ในรถเรียบร้อยไปกันค่ะไปลุยกันรอบแรกของวารุตาค่ะ
ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป
ส่วนเงินที่ได้ของแฟนรอบแรกอยู่ในกล่องนี้แล้วนะคะ
เราใช้ ธรรมะสอนตน
ส่งให้หมดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยกันค่ะ ว่าเงินจากการที่เราไปเก็บขวดครั้งนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจะได้เท่ากับรอบแรกหรือเปล่าไปลุยกันเลยค่ะ
ดอกไม้สาย
อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มทีเดียวเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไฟเขียวแล้ว
ความสายตา ตาตนเอง
บรรยากาศช่วงบ่ายๆแบบนี้
ชีวิต
ผู้คนก็พลุกพล่านเยอะเหมือนกัน
เพลง ชื่อความพอเพียง
ถึงห้างแล้วค่ะ นี่คือรอบแรกของวารุตาค่ะ
ร้องเพลงสุด บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
โอ้ว่างดีใจจัง ลุยกันเลยค่ะ 4 ยูโร 18 เซนต์ค่ะ ไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ รอบแรกของวารุตานั่นก็คือ 4 ยูโร 20 เซนต์ค่ะ มีขวดบางส่วนที่เครื่องเขาไม่รับ เดี๋ยววารุตาจะรวบรวมแล้วก็ค่อยไปส่งเป็นรอบสุดท้ายค่ะ วารุตาโชคดีอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้พอส่งขวดสุดท้ายเครื่องร้องอีกแล้วค่ะ โอ้เป็นอะไรที่โชคดีทำให้วารุตาไม่เสียเวลาไปกันค่ะ ไปลุยรอบที่2กันเลย เมื่อกี้ก็เริ่มเห็นคนเก็บขวด เริ่มเก็บกันแล้วนะคะ ก็วารุตาออกมาเดินส่งขวดแบบนี้ช่วงระหว่างทางก็ขอให้เจอแจ็คพอตรัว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  ช่วงบ่ายๆแบบนี้ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เรารวมถึงเด็กนักเรียนด้วยนะคะ เงินเก็บใส่กระปุกของเราค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้
ไปกันค่ะ นี่คือรอบที่ 2ของเราเต็มอีกค่ะ
ธรรมะสอนตน
เต็มอีกแล้วค่ะ ไปกันค่ะ รอบที่2ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ จากที่วรุตาดูคร่าวๆน่าจะเหลืออยู่อีกประมาณอีก3 รอบ
แสงแด ด ดอกไม้สายงามก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง
คลิปก่อน 4 รอบ คลิปนี้ ก็มาลุ้นกันนะคะ
ชีวิต
ไปกันค่ะ
บนเส้นทางสายกลาง
วรุตาวันนี้เริ่ม
มีเพื่อนเคียงข้าง
รู้สึกตัวเองเหมือนร้อน
ชื่อพึ่งพาตนเอง
แล้วก็ล้าเนื่องด้วยว่าตื่นแต่เช้าวันนั้นแล้วก็ไปเก็บขวด
ชีวิตจึงบรรเลง
ก็
บทเพลง
รู้สึกเหนื่อยนิดหนึ่งค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ชื่อความพอเพียง
เหนื่อยก็หยุด หายเหนื่อยเราก็ไปต่อ
ร้องเพลง
รถพลุกพล่านมากๆเลยค่ะ จำนวนรถขนาดนี้นะคะ ที่นี่ถือว่ารถติดแล้วนะคะ โอ้ยเยอะมาก รถติดรถติดค่ะ ติดไฟแดงด้วย แล้วก็ติดด้วยจำนวนรถช่วงบ่ายด้วยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ รอบที่2วรุตาก็เดินหยุด เดินหยุด เดินหยุดค่ะ เหนื่อยก็พักร้านนี้เป็นร้านขายยานะคะ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็เดินต่อค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ ค่ะว่างพอดีลุยกันเลยค่ะ เครื่องเต็มร้องตึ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 งอยู่มุมนู้นค่ะ เดี๋ยวรุตาเอาเงินไปขึ้น เดี๋ยวไปส่งอีกห้างหนึ่งค่ะ อย่างเยอะอย่างเยอะตาเดี๋ยวไปส่งอีกห้างหนึ่งนะคะ2ยูโร80อยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปห้างอื่น เพราะว่ากว่าพนักงานเขาจะมาเปลี่ยนให้เราก็ต้องรอ แล้วเมื่อกี้ตอนที่วารุตาไปขึ้นเงินก็มีผู้ชาย โอ้ยถุงเบลเลอร์เลยค่ะ พลาสติกล้วนๆมายืนรอจ่อคิวแล้วค่ะ วารุตาก็เลยไปห้างนู้นดีกว่า มาส่งกำลังใจไปลุยกันด้วยกันนะคะ นี่คือร้านขายทัวร์ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้านะคะ ตอนกลางวันเราจะเห็นผู้คนเยอะมากเลยค่ะ วารุตาเห็นขวดหนึ่งขวดอยู่ตรงป้ายรถเมล์ค่ะ วารุตาเจอ3บาทนี้ค่ะ วารุตาเหมือนตัวเองจะเจอ9บาท นี่ค่ะ อยู่หน้าประตูพอดีขอเก็บก่อนนะคะ อุ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้น คนเต็มเยอะมาก มีรถปฐมพยาบาลมาด้วยค่ะ รถไม่ใช่เขาเรียกว่ารถพยาบาลเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไร ก็ขอให้ หายดีหายดีนะคะ วันนี้ไม่มีผู้ชายมานั่งดีดเพลงมีแต่คนนั่งขอเงินค่ะ มุมนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ไปค่ะ ถึงห้างแล้ว นี่ค่ะ ไม่มีคน วรุตาได้4ยูโรกับ1เซนต์ไปค่ะ เอาเงินไปขึ้นกันที่แคชเชียร์หูยมะม่วงลูกละ2ยูโร29สับปะรดลูกละ1ยูโร99ไปกันเลยค่ะ4ยูโรกับ1เซนอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านอีกรอบหนึ่งเราก็เอาขวดมาส่งต่อค่ะ นี่คือโต๊ะที่เขาเอามาวางเอาไว้นะคะ นี่ มีเสื้อ มีถ้วยชาม มีพวกนี้ด้วยค่ะ เดินกันยาวๆกันเลยค่ะวันนี้ เมื่อกี้ตอนที่เดินมานะคะ เขาจะมีคน นั่งขอเงินด้วยค่ะ คนเยอะมากเลย เสื้อผ้าลด 50% นะคะ ผ้าพันคอผืนละ500บาทค่ะ 10 กว่ายูโร วรุตาไม่เดินขึ้นบันไดเดินทางเรียบแล้วค่ะ เดินขึ้นบันไดแล้วยก รถเข็นด้วยรู้สึกมันเหนื่อยค่ะ เดินทางเรียบรอไฟแดงแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ที่เดินเข้าไปตรงศูนย์กลางนะคะ ก็จะเห็นทั้งคนแก่เด็ก คนพิการ คนนั่งขอเงิน หรืออะไรเยอะแยะมากมาย มันทำให้เราได้เห็น วัฏจักรของชีวิตของคนค่ะ รอไฟแดงก่อนค่ะ รีบค่ะ ไฟแดงข้างหน้านู้นเขาจะไวมาก เอ้ยก็เรียกว่าเขียว เอ้ยแดงไวมาก วรุตาต้องเหยียบเรียบร้อยค่ะ วรุตาอยู่กึ่งกลางถนนพอดีเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ลมพัดมาเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้เจอเด็กวัยรุ่นเขาบอกว่าเธอกินลูกพรุนใช่ไหม ฉันเคยเห็นเธอทำวิดีโอว่าอย่างนั้น เธอเนี่ยลูกอย่างใหญ่เลย เธอไปเก็บว่างั้น บอกโอเค ขอบใจมากที่มาบอกวรุตา เดี๋ยวฉันจะไปเก็บลูกพรุน <laughs> เด็กวัยรุ่นเขา รีบ พอเห็นหน้าวรุตารีบบอกเลยค่ะ ไปไปไปทำวิดีโอว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้ขอไปเก็บขวดฝั่งทางนู้น นั่นก็คือลูก อาเซลนัท เดี๋ยววรุตาให้ดูนิดหนึ่งนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ลูกเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกตารางนิ้วเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาจะวิ่งมาเหยียบ แล้วนกเขาก็จะ มาจิกกินค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ รอบที่3ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
อันนี้คือรอบที่3ของวารุตา
มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้
เฮ้
ธรรมะสอนตน
ก่อนไปวารุตาขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ร้อน เหงื่อแตก
แสงแดด
ไปค่ะ นี่คือตังรอบที่ 2 ค่ะ
ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง
เก็บกระปุกเราเลย
ชีวิต
รอบที่ 3 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
เป็นเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง
ได้ดื่มน้ำได้
ชื่อพึ่งพาตนเอง
ทานขนม นิดหน่อยก็ได้มีเรี่ยวแรง แต่อย่างไรเหนื่อยก็พักค่ะ
ชีวิตจึงบรรเลง
วารุตาเจอ9 บาทนี้ค่ะอุ้ยเจอแจ็คพอตอีกแล้ว เจอแบบนี้ขอเก็บก่อนค่ะ ทั้งเบาทั้งราคาดี ข้ามผ่านไม่ได้เลย
วารุตา
รอบที่3ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ไปกันเลยโชคดีรีบๆเลยค่ะ5 ยูโร 26 เซนต์นี้ไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ5 ยูโร 30 เซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาอีกแล้วค่ะ รอบที่3ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ รีบเดินกลับบ้านกันค่ะ แล้วก็ไป เอารอบที่4มาส่งกัน วารุตาส่ง3รอบแล้ว ก็น่าจะเหลืออีกประมาณอีก2รอบ เดี๋ยวบางท่านจะอาจสงสัยว่าทำไมไม่ให้แฟนมาช่วย คืนด้วยหรือว่าไปส่งที่ใดที่หนึ่งที่มันส่งทีเดียว คือแฟนไปตามงานนะคะ วารุตาว่างเราก็เลยแบ่งจัดสรรเวลากันค่ะ และวารุตา ก็ทำได้นั่นก็คือใส่รถเข็นแล้วก็ค่อยมาทยอยส่งแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายโดยการเดินไปในตัวด้วยค่ะ ไปค่ะไปลุ้นกันรอบที่4ด้วยกัน ตอนนี้เวลา 16:32 นาทีเหลืออีก2รอบ 2 รอบนี้นะคะวารุตาจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งน่าจะเสร็จอยู่ที่ประมาณ6 โมงเย็นทีเดียวเลยค่ะ รอบแรกที่เริ่มออกนั่นก็คือเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ 16:30 กว่านาทีวารุตาเห็น3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ตอนนี้ก็2 ชั่วโมงได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินไปเดินกลับ3 รอบใช้เวลา2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงในการเดินไม่หยุดก็ถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ไปกันค่ะ ยังไงเราก็ต้องลุ้นต้องทำภารกิจของเราให้จบค่ะ ยิ่งใกล้จะหมด ใกล้จะ หมดขวดที่เราจะไปส่ง วารุตาก็ยิ่งมีความตื่นเต้นอยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าจำนวนเงินของเราจะได้เท่าไหร่จะได้เท่ากับ รอบแรกครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าได้มากกว่าได้น้อยกว่าต่างกันแบบไหนอุ้ยวารุตาตื่นเต้นอยากรู้แล้วค่ะแต่ตอนนี้ ไปกันค่ะ ไปเอาขวดส่งรอบที่4กัน ฝนทำท่าจะ ตกค่ะ ก็ขอภาวนาอย่าเพิ่งตก ขอให้วารุตาได้ส่งขวดอีก2รอบขอให้ส่งให้เสร็จก่อน แล้วค่อยตกนะคะ ฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดเลยค่ะ รอบที่3นี้ค่ะ นี่ เงินของเรา เก็บเก็บเก็บ เราเหลืออีก1ถุงตรงนี้คือ อีกมุมนี้ค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น
นี่คือรอบที่ 4ของเรา
พ่อเรา เคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน
ไปกันค่ะไปลุยกัน ก็รอบนี้เป็นรอบที่ 4เป็นรอบสุดท้ายหมดแล้วนะคะไปค่ะไปลุ้นกัน
พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิต
ลูกอาเซลนัทจะเป็นลูกที่คารอกชอบมากเมื่อกี้เขาวิ่งคาบลูกอาเซลนัทอยู่ในปากเขา
เรา
รอบที่4ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไปกันเลยค่ะ
เราป่าเป็นของเราเองธรรมชาติของเพลงความสา พา
เหนื่อยระหว่างทาง
ผัก
ขอวรุตาหยุดพักแป๊บหนึ่งค่ะ
สวนครัวรอบบ้าน
รอบนี้เป็นรอบที่ 4
องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าได้เท่าไหร่หายเหนื่อยแล้วไปกันค่ะ
มีชีวิต
รอบที่4ถึงห้างแล้วค่ะ
ของวารุตา
ไป อะไรกู๊ดกันเลยค่ะลุยลุยนี่ของวารุตารีไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะนี่ค่ะ6ยูโรได้มาอีกแล้วนี่คือของรอบที่4ค่ะเหลืออยู่อีกนิดหนึ่งค่ะเผอิญว่าเครื่องเต็มอีกแล้วแล้วก็วันนี้ คนเยอะมากวารุตาก็เลยเดี๋ยวจะไปส่งอีกข้างหนึ่งค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็เจอคุณตา แกก็บอกว่าเธอไปเอาที่ไหนมาเยอะแยะมากมายเลย วรุตาบอกว่าก็ไปเก็บที่บาร์ในไนท์เซมาว่าอย่างนั้น แกบอกของแกเพิ่งออกมารอบแรก ยังได้ไม่เท่าไหร่ว่าอย่างนั้น ก็เราทักทายกันในฐานะ คน ทำงานเขาเรียกว่าอาชีพเดียวกันค่ะ ไม่รู้ใครกินขนมไม่หมดอีกแล้วค่ะ ท้องฟ้ามืดมาแล้วค่ะ นี่คือรองเท้าที่ลด 50% นะคะ ขอดูคู่นี้หน่อย อุ้ยคู่นี้ 35 ยูโร วรุตาก็มีอยู่คู่หนึ่งนะคะ มีคนเขาให้วรุตามาค่ะ นี่ก็บอกว่าเขาจะอัพซินอเล็กคาเซนะคะ โอ้โห คู่ละ 35 ยูโร ขนาดลดตั้ง 50% ก็ยังแพงเลยนะคะ วรุตาไปซื้อของมือสองดีกว่าค่ะ เหมือนวรุตาจะเจอ 9 บาทมุมนี้ ขอให้วรุตาได้ 9 บาทค่ะ นี่ 9 บาทจริงด้วย นี่ค่ะ 9 บาท มาส่งห้างนี้อีกรอบนึงค่ะ อุ้ยอะโวคาโด ทำไมแพงมาก ลูกละ1ยูโร19ต่อลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงลูกละ 99 เซนต์ค่ะ สับปะรด ลูกละ1ยูโร99ลูกละ70 บาทค่ะ แตงโม ลูกละ110 บาท ก็แพงเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ขายเป็นกิโลกิโลละ1ยูโร35 บาทนะคะ ไปค่ะ ไปส่งขวดกัน ได้มาอีก 58 เซนต์เหลือมุมนี้เดี๋ยวไปส่งกันข้างหลังห้างนะคะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 1 ยูโร รีบกลับบ้านไปนับเงินกันเลยค่ะ ว่าทั้งหมด จากที่เราไปเก็บขวดมา เราได้ภาพรวมเท่าไหร่ไปกันเลย เวลาตอนนี้คือ 17:45 นาทีค่ะ วรุตาเดินตั้งแต่ 14:30 นาทีจนถึง 17:45 นาที3 ชั่วโมง 15 นาทีเดินไปเดินไปเดินกลับ ใกล้จะ6 โมงเย็นความวุ่นวายตรงสถานีรถรางสถานีรถเมล์ ก็เริ่มผ่อนคลายไปแล้วนะคะ เด็กๆต่างก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ ด้านบนนู้นมีเฮลิคอปเตอร์ ที่นี่ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์บินวนแบบนี้แสดงว่า เจ้าหน้าที่กำลัง ปฏิบัติการมองหาอะไรสักอย่างอยู่ค่ะ ว้าว วรุตาเจอแจ็คพอต9 บาท แล้วก็นี่6 บาทอีก2 ขวดรีบเก็บก่อนค่ะ วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือเงินทั้งหมดที่อยู่ในกระปุกนี้ เดี๋ยวเรามาเทนับกันเลยนะคะว่า มี วันนี้วรุตาได้เงินเท่าไหร่ อุ้ย เปิดยากจัง มานับกันเลยค่ะ นี่ แบงค์5 3 ใบ 15 ยูโร ขอวางก่อนนะคะ 15 ยูโร นี่คือ 20 ยูโร 20 21 23 25 27 28 28 ยูโร 30 เซนต์วารุตาคูณเป็นเงินแล้วนะคะ นั่นก็คือ 1,032 บาท ดีใจมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะไม่มากเท่ากับครั้งที่แล้ว งวดที่แล้วเราได้ 1,200 บาท วันนี้ได้ 1,032 บาท แต่อย่างไรเราก็ได้แมงม่วง 2 ใบ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นคลิปประวัติศาสตร์ซ้ำรอยของเรา อยากให้ทุกๆคนได้เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนั้นแล้วต้องมาดูคลิปนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า เจ๋งแล้วก็สุดยอดมากๆเป็นประวัติศาสตร์ในการเก็บขวดของเราจริงๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราได้เจอสิ่งดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อดูแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้กับเราทั้งคู่ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกับเราเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้เจอประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็จะกลายเป็นความยิ่งใหญ่ และก็เป็นประวัติศาสตร์ในการเก็บขวดของช่องชีวิตเรียบง่าย by วรุตาเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย